สตอ ผักพื้นบ้านสัญลักษณ์ของชาวใต้ ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย สตอเป็นผักที่มีรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ชาวใต้นิยมนำสตอมารับประทานเป็นผักสด หรือจะนำมาปิ้งไฟให้สุกรับประทานเป็นผักเคียง คู่กับน้ำพริกหรือกับข้าวต่างๆ นอกจากนี้ยังนิยมนำมาประกอบเป็นกับข้าวอีกด้วย โดยเมนูที่ได้รับความนิยมในกลุ่มชาวใต้และภาคอื่นๆ คือ ผัดสตอกับกะปิใส่กุ้ง ผัดสตอกับกะปิใส่กุ้งจึงเป็นอาหารจานโปรดของคนใต้ เมนูนี้หารับประทานได้ง่าย รสชาติมีทั้งเค็ม เปรี้ยว หวานเล็กน้อย และมีความหอมจากกะปิ ผัดสตอจะอร่อยได้ ต้องเริ่มที่เครื่องปรุงหลัก สตอ ต้องเลือกซื้อสตอที่ฝักแก่จัดแต่ไม่สุก ฝักแน่นตรง นำมาผ่าตรงกลางเม็ดสตอ แล้วแกะเนื้อสตอออกมาใส่จาน พักไว้ ไม่ควรนำไปแช่น้ำ เพราะจะทำให้เนื้อสตอไม่กรอบ สำหรับกุ้ง เลือกกุ้งที่สด เปลือกใส หัวกุ้งไม่หลุดและไม่แดง จะให้เนื้อกุ้งที่มีรสหวานตามธรรมชาติ ส่วนกะปิ ควรเลือกกะปิที่แห้ง มีกลิ่นหอม สีของกะปิที่ดี จะเป็นสีม่วงเข้ม หรือสีม่วงอมชมพู ก่อนอื่นเรามาทำเครื่องกะปิสำหรับใช้ผัดกันก่อน ซึ่งจะประกอบไปด้วย กะปิ พริกขี้หนู กระเทียม นำมาโขลกรวมกันให้พอหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดมาก ส่วนเครื่องประกอบอื่นๆของผัดสตอกะปิใส่กุ้ง ก็จะมีดังนี้ โดยมีสตอ กุ้งสด และเพิ่มเนื้อหมูเข้าไป เพื่อให้น่ารับประทาน ส่วนอื่นๆก็จะเป็นเครื่องปรุงผัดทั่วๆไป แต่ต้องมีน้ำมะนาวไว้ปรุงรสให้ออกเปรี้ยวหน่อย เมื่อเตรียมส่วนประกอบทุกอย่างพร้อมแล้ว เรามาผัดสตอกันนะคะ โดยนำกระทะตั้งไฟปานกลาง ใส่น้ำมัน พอร้อนใส่เครื่องกะปิที่เตรียมไว้ลงไปผัดพอหอม แล้วใส่หมู รวนพอสุก ตามด้วยกุ้ง ผัดจนกุ้งสุก แล้วใส่สตอลงไป ผัดให้เครื่องเข้ากับสตอ ไม่ต้องนาน จากนั้นใส่ซอสหอยนางรม ผัดให้เข้ากัน ใส่หอมแดง ผัดพอหอมเริ่มอ่อนตัว ใส่น้ำมะนาวแล้วตามด้วยน้ำตาลทราย ผัดจนทั่ว ยกลงตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ รสชาติของผัดสะตอกับกะปิใส่กุ้ง จะออกเค็มปนเปรี้ยว และมีรสหวานเล็กน้อย มีกลิ่นหอมของกะปิ เรียกน้ำย่อยของใครหลายคนได้เป็นอย่างดีทีเดียว
เวลาเราพูดถึงสตอเนี่ยหลายท่านก็คงพอจะเดาออกนะคะว่าสตอเนี่ยเป็นผักพื้นบ้านของทางภาคใต้นะคะซึ่งสตอเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวของเขาก็คือมีกลิ่นแล้วก็มีรสที่ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งซึ่งกลิ่นและรสเนี่ยก็ทำให้มีทั้งคนที่ชอบและก็คนที่ไม่ชอบนะคะเวลาพูดถึงสตอคนก็มักจะนึกถึงว่าเอาสตอมาผัดนะคะแต่จริงๆสตอเนี่ยสามารถทานสดกับเป็นพวกน้ำพริกหรือทานได้หลากหลายอย่างเพราะฉะนั้นแต่ว่าการผัดสตอเนี่ยหลักๆก็คือเอ่อมักจะผัดกับกุ้งนะคะแต่บางท่านก็อาจจะนิยมใส่หมูเข้าไปด้วยและอีกอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการผัดสตอเนี่ยมักจะต้องมีการใส่กะปิลงไปด้วยนะคะทีนี้การผัดของทางภาคใต้เนี่ยจะไม่เหมือนกับภาคกลางก็คืออาหารภาคใต้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็คือจะมีรสชาติค่อนข้างจัดนะคะเพราะฉะนั้นในผัดสตอก็จะมีการใส่พริกขี้หนูลงไปเพื่อเพิ่มความเผ็ดเล็กน้อยขณะเดียวกันก็มีการปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะเพราะฉะนั้นผัดผัดสตอกับกะปิแล้วก็ใส่กุ้งหรือหมูหรือใส่กุ้งกับหมูก็ตามเนี่ยก็จะไม่ใช่ผัดที่เราเราคิดว่ามันมีรสชาติจืดๆนะคะแต่จะเป็นผัดที่มีรสชาติทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวทั้งทั้งหวานทั้งเผ็ดนะคะก็ก็จัดเป็นอาหารจานหนึ่งที่รสชาติอร่อยแน่นอนท่านี้ เรามองในแง่ของคุณค่าทางโภชนาการนะคะสตอเนี่ยก็เป็นผักพื้นบ้านที่มี มีลักษณะที่คล้ายๆเป็นเมล็ดนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีตัวแร่ธาตุหรือว่ามีสารอาหารบางอย่างที่ที่น่าสนใจอยู่ นอกจากนั้นการที่เราผัดใส่กุ้งหรือบางครั้งใส่กุ้งกับหมูนั่นแน่นอนก็คือเราจะได้โปรตีนนะคะการผัดต้องใช้น้ำมันแน่นอนเราก็ได้ไขมันเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองแล้วเนี่ยผัดผัดสตอกับกะปิใส่กุ้งหรือหมูก็ตามเนี่ยก็จะเป็นจานกับข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสตอเองเนี่ยก็เป็นตัวที่อาจจะมีสารต้านอนุมูลอิสระบางอย่างที่น่าสนใจ นอกจากนั้นก็จะมีใยอาหารที่ช่วยในการ ดูแลระบบ ทางเดินอาหารของเราก็คือใยอาหารนั่นเอง ดังนั้นโดยรวมก็คือผัดสตอกับกะปิแล้วก็กุ้งหมูก็ตามเนี่ย ก็จะเป็นกับข้าวจานหนึ่งที่เมื่อทานกับข้าวแล้วก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการที่ค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามนะคะ รสชาติที่จัดจ้านเนี่ยก็ต้องระวังไว้นิดนึง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรสเค็มนะคะโดยเฉพาะรสเค็มกับหวานแล้วก็มันนะคะเป็นอะไรที่เราต้องคอยดูแล เพราะว่าถ้าเราทานมากเกินไปมันก็จะเป็น ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ไขมันก็จะทำให้อ้วนหรือว่ามีมี โรคหัวใจ เค็มก็จะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงนะคะ หวานก็จะนำไปสู่ภาวะที่อาจจะทำให้เราเกิดความเคยชินกับความหวานและในที่สุดก็อาจจะเป็นผลเสียต่อการเกิดโรคเบาหวานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นการปรุงรสก็ให้มีรสที่พอสมควรไม่ต้องจัดจ้านมาก แต่ถ้ายังติดรสจัดก็ต้องทานแต่น้อยนะคะ แล้วก็ทานข้าวให้ให้ให้พอเหมาะกับกับข้าว นั่นก็คือวิธีการบริโภคอาหารที่จริงๆแล้วก็คือเหมาะสมกับสุขภาพ ก็คือรสชาติกำลังดี แล้วก็ทานในสัดส่วนที่เหมาะสมค่ะ
เคล็ดลับของผัดสตอเมนูนี้จะอร่อยต้องไม่ผัดนาน เพราะสตอจะไม่กรอบ เมื่อปรุงเสร็จแล้ว แนะนำให้รับประทานทันทีจะให้รสชาติอร่อย